เอ็นโซ่ มาเรสกายืนยันว่ามอยเซส ไคเซโดจะยังลงสนามพบเลสเตอร์ซิตี้สุดสัปดาห์นี้แม้ว่าหากโดนใบเหลืองอีกใบจะต้องติดโทษแบนในเกมสำคัญกับอาร์เซนอลและสเปอร์สก็ตาม ไคเซโดลงเล่นเป็นตัวจริงให้เชลซีครบ 27 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และเป็นคีย์แมนที่ทีมขาดไม่ได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้าตัวสะสมใบเหลืองไปแล้ว 9 ใบซึ่งหากรับเพิ่มอีกใบใน 5 เกมถัดไปจะโดนแบน 2 นัดอัตโนมัติ ปัญหาคือหลังเกมกับเลสเตอร์เชลซีมีเกมสำคัญรออยู่ต้องเจออาร์เซนอลและต่อด้วยสเปอร์สแต่มาเรสกาย้ำว่าเขาจะไม่เสี่ยงพักไคเซโดเพื่อรอเกมใหญ่แน่นอน สำหรับเราตอนนี้ทุกเกมคือการคว้าชัยชนะเราไม่มีเวลามานั่งคิดว่าใครควรพักเพื่อเกมไหนมาเรสกากล่าว เราต้องชนะเลสเตอร์ให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปคิดว่าจะเอาชนะอาร์เซนอลยังไงเราเล่นทีละเกมและต้องใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนาม ไคเซโดโดนเหลืองไปเพียง 4 ใบใน 19 เกมแรกของฤดูกาลแต่ช่วงหลังเจอใบเหลืองถี่มาก 5 ใบจาก 6 นัดล่าสุดซึ่งมาเรสกามองว่าเป็นเรื่องปกติของกองกลางตัวรับ ตำแหน่งของมอยเซสน่ะมันเลี่ยงใบเหลืองยากเขาต้องยืนขวางทางบอลบางครั้งก็ต้องตัดฟาวล์บ้างปีที่แล้วเขาก็โดนไป 11-12 ใบปีที่ก่อนหน้าก็เหมือนกัน หวังว่าเขาจะรอดไปได้นานที่สุดนะแต่มันก็ไม่ง่ายโชคดีที่เรามีโรเมโอกลับมาซ้อมแล้วและเขาพร้อมลงสนามริสเจมก็สามารถเล่นมิดฟิลด์ได้เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ แฟนสิงห์ว่าไงคิดว่าควรเสี่ยงให้ไคเซโดลงหรือพักไว้เจอปืนไก่ แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ